ลังการ ของวงดนตรีดุริยางค์นักเรียนโรงเรียนเทศบาล 2 วัดชัยมงคล ขอนำท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งความสนุกสนานครื้นเครงจากบทเพลงเพราะๆและตระการตาไปกับลีลาการเต้นประกอบเพลงของดรัมเมเยอร์สาวแสนสวย ขอนำท่านเข้าสู่บทเพลง Nobody และ กลิ่นอายของบทเพลงลูกทุ่งแต่งงานกันเถอะ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้
ตบมือหน่อย กำลังใจกับเด็กๆ เล่นสดเลยนะอันนี้ไม่ใช่ซาวนะเล่นสดเลย
And if you never say I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. Now the follow my she love you, follow my she love. I want nobody, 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 nobody. จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไง ความในโดยไม่ต้องบอกว่ารักว่าชอบเธอมากแล้วนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอต้องเห็นแต่ฉัน ทำตีลูกเสือชัมเมอร์ยังเคยที่ถอยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน แต่นาทีสุดท้าย ยอมอายยอมให้ประจาน แต่ก่อนต้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นท่าต้องเต้นให้แฟชั่น ทำตีลูกเซอร์ชัมเมอร์ยังเคยที่โท น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ที่เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจานตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
แม่ สุด